วันทิตวา จาริยปาทังเมสการิยสัมพินทยายังสัพพโทสังวินาสันติ สิริเทพายาวิโยธยามังมเหสุรังปะทะวสังวิสุทธเทเว
ตอนนี้เขากำลังเริ่มพิธีบวงสรวงครับพี่น้อง
สัพโพพิพยสังเท มาโต
มื่อนี้มาบวงสรวง
มาระสิทธิโอมพระภูมิพระธรณ
พระอุปคุตนะครับพี่น้องที่ แม่มดดำนะครับ พี่น้องเพิ่น
ี กรุงพาลีนังเป
นับถือและกาบูชาเคารพครับพี่น้อง
ยะปาริวาราเอหิสทายาคชันตุปริภุชันตุสวา ยะ นามามิสิรสานาโคปตวียังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทา
อ๋อโอเค
ปุริมาทิสังคตระโทจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันโต อาโรคเยนะสุเขนะจา
บิ๊กมานั่งนี่ก่อนบิ๊กมานั่งนี่ก่อน
อาคเนยสมิงคันธโพจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเม
สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนขามาแบบกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อสิได้บุญน้ำกันมื้อนี้ปังอีหลี
อนุรักขันโต
วันนี้ความปัง
อาโรค
วันนี้มาทำพิธีนะครับผมเป็นอ่า
เยนะสุเขนะ จา
ในวัด
ทักขินสมิวิรุณหโกจะมหา
อาหงนะครับ วัดอาหงนะครับก็คือ
ให้น้องให้น้องถือไหม
ราชาทิสา
ได้
ภาเคเตปิตุเมอนุรักขันโต
ไหว้พระอุปคุตครับ
อาโรคเยนะสุเขนะจา หารติสมิงเทวาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันโต อาโรคเยนะสุเขนะจา ปัจฉิมสมิงวิรูปโคจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันโต
อันนี้พูดได้ใช่ไหม
อาโรคเยนะสุเขนะจา พายัพสมิงนาโคจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเม
อันนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะกับตอนนี้กำลังอยู่ วัดอาหงศิลาวาสนะคะจังหวัดบึงกาฬนะคะ
อนุรักขันโต
ตอนนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอสของเรากำลัง
อาโรค เยนะสุเขนะจา
ร่วมพิธีกับพี่มดดำนะคะ
อุต รสมิงกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเมอนุรักขันโต
แล้วก็ พี่ชายมาดามฟินนะคะ
อาโรคเยนะสุเขนะจา
มีเลขมาฝากน้ำพี่น้อง
อีสานสมิงยักขาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุเม
เมื่อเมื่อเช้านี้พี่มดดำพี่แจ๊คไปไปวัดอื่นมา แล้วก็ มีเลขมาฝากเด้
อนุรักขันโต
มีเลขมาฝากด้วย
อาโรคเยนะสุเขนะจา สุปะพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันโต
เดี๋ยวสิบอกเลขเด้อพี่น้องเด้อแต่นี้นะคะเป็นพระอุปคุต
โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิ
พระอุปคุตที่ พระอุปคุตที่พี่พี่มดดำสร้าง
โอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ
สร้างถวายที่วัดอาหงศิลาวาสนะคะอยู่อยู่ในถ้ำ อยู่ในถ้ำในวัดอาหงค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือ
โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ
พี่มดดำก็คือแบบ ร่วมสร้างเป็นเป็นเจ้าภาพเลย
อุปรสมิงทิสาภา